สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้ทางฝ่ายวิชาการปฐมวัยมีกิจกรรมเกมเสริมสร้างพัฒนาการของสมองมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นใบงานใบนี้นะคะ ใบงานมุมเล่นกับลูกค่ะ และในใบงานใบนี้คุณครูมีเกมหนูรู้สึกอย่างไร มาให้เด็กๆได้ทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขั้นตอนการเล่นเกมก็ไม่ยากเลยค่ะ ให้บอกเด็กๆว่ากำลังนึกถึงอะไรสักอย่างที่ทำให้มีความสุข เช่น คุณแม่นึกถึงการกินไอศครีมอร่อยๆแล้วมีความสุข คุณพ่อนึกถึงการดมดอกกุหลาบหอมๆแล้วมีความสุข ต่อไปก็ลองถามลูกค่ะว่านึกถึงอะไรแล้วมีความสุข ลองฟังคำตอบของเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆเขาจะคิดถึงอะไรแล้วมีความสุข ต่อไปค่ะ ลองเริ่มเกมใหม่อีกครั้งหนึ่ง อาจเปลี่ยนคำถาม เปลี่ยนอารมณ์อื่นๆค่ะ เช่น ให้ลูกนึกถึงเรื่องที่ทำให้เศร้าใจ ให้นึกถึงเรื่องที่ทำให้แปลกใจ เรื่องที่ทำให้ขำ ทำให้ตกใจ ทำให้ตื่นเต้น หรือแม้แต่ทำให้หงุดหงิด ทำให้โมโหนะคะ ผลการวิจัยบอกว่าการแยกแยะประเภทสิ่งของเป็นเรื่องยากที่ต้องอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆค่ะ สมองของทารกยังพัฒนาไม่เต็มที่ ยกเว้นส่วนที่ทำงานอัตโนมัติ เช่น การหายใจ การย่อยอาหาร และการนอนหลับ จะสมบูรณ์อยู่แล้วตั้งแต่แรกเกิด แต่ในส่วนที่เกี่ยวกับการคิด การใช้เหตุผล และการจดจำนั้นจะค่อยๆพัฒนาในช่วงต้นของชีวิตค่ะ ดังนั้นการฝึกฝนจะช่วยให้เกิดการพัฒนาอย่างสมบูรณ์ และอย่าลืมค่ะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่เล่นเกมนี้กับเด็กๆแล้ว เขียนเล่าเรื่องราวของเจ้าตัวเล็กที่ท่านพบขณะทำกิจกรรม หรือเมื่ออยู่ที่บ้าน ส่งมาให้คุณครูได้อ่านบ้างนะคะ เพื่อเป็นการสื่อสารกันระหว่างครูและผู้ปกครองค่ะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะ ครูจีต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ